ให้เพื่อนเรา
ขอเปิดมือด้วย
เจ้าว่างเจ้าเขามาได้หนูก็ถามลูกก่อนนะมื้อนี้เจ้ามาได้บ่
กินส้มตำด้วยจ้า
หนูก็เพ่นรถแล้ว
มาเด้อจ้า
เพื่อนๆมาแล้ว
ไปลูก
มาเด้อจ้า
พี่มัน
พี่เอ๋
ปิดร้านเอาเองรถเลย
นัด
ลูกสามนิ้วได้ปะเนี่ย
เขาบ้านสามมาแล้ว
แมน
ก็ได้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ดีค่ะ
พี่เพพี่พี่วาน
แบบ พี่บ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาภา
สวัสดีค่ะมาเด้อพี่
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้
ถ่ายถ่ายวิดีโอ
อ
เต้
อืม
ไม่ต้องไหลแล้วล่ะ
สอง
เค้กชิ้นนั้นละพอ
สาม สี่
เอาละค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายอาหาร
อืมเนาะมันง่ายกว่าจริงด้วย
ปลาหมึกก็มีอีกเด้ ปลาหมึกอยู่ไหนนะ
อืม
พี่แม่พี่เอาเอาปลา
โอ้ยเอ้ยนัดนัดนัดแตงแตงลูกเล็กอยู่น่ะ
เอาปลานิลไปอบสิหนูอยากกินปลานิล
ผักเยอะแยะพี่
กำลังทำอยู่เนี่ย
เอาเอาเกลือราดเด้อ
เออเกลือกับภูเขาอยู่นั่น
ถ้าเกลืออย่างเดียวทำเนี่ยเออถ้าเกลืออย่างเดียว มันก็แซ่บ
อร่อยมากน้องจอยชนแก้วขอบคุณมากค่ะ
แซ่บ ตำบักหุ่งนี่แล้วขายดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกินช่วยกัน
แต่เปิดร้านขายส้มตำนั่นล่ะ
อืมแซ่บทั้งมาเฮ็ดดีเป็ดเฮ็ดแซ่บ
บ่ดอกพี่กับซอยหนูพี่จะมาหยอง
อืม
ปรุงซอยกันอยู่นี่มันจะแซ่บน้ำกันเบิดทุกคน
วันนี้วันว่างเลยชวนเพื่อนๆมากินข้าวที่บ้าน
แล้ว แล้วคนตำพริกมีส่วนร่วมไหมน่ะ
ก็บอกแล้วว่าร่วมกันไงพี่เออว่า
อ๋อ
มีแต่คนอีสานได้เด้นี่
ส้มตำนี่เราร่วมกันไม่ไม่มี
โอเค
ส้มตำ
ทุกคนช่วยกัน
ส้มตำอันดับแรกมันต้องตำพริกก่อนพี่
ใจใจร่วมใจมันเลยอร่อย
ได้ไง
ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกัน
เออ เออ
เขาอาจจะแหลกไง
มา มา มาทำ ทำอะไรนี่นะพี่จอย
อะไร
ตอนนี้กำลังจะอบปลานิลค่ะกับต้ม
มานี่จะทำให้กระแทะ
ต้มตีนไก่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกลือมา
เอาพูดไปด้วย
อ๋อก็มีสูตรใครก็สูตรใครใช่ไหม
ตอนนี้กำลัง จะอบปลานิลค่ะ
หมาตัวปลาทั้งสามตัว
ปลานิ่นกิน
ปลานิล
กับส้มตำกับ
กินกับส้มตำจ้า
เขาสิว่า เป็นตาแซ่บแต่แม่ค้าอดแต่อันอันเป็นตาแซ่บแต่เจ้าของหมดแล้ว
ถ่ายไปนู่นน่ะถ่ายไปนี่
เดี๋ยวไปลงคลิปเพิ่นน่ะ
เออถ่ายได้
เอารถ
มันเสียไปลงคลิปเพิ่น
ว้าได้กินบาได้จ่อย
อืม
ไม่ต้องห่วงยังว่ายังว่ามาสุดมาหาเรา ของเต็มโต๊ะไอ้ตาทำ
นัดใจเย็นนัดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ลืมเอาแคบหมูให้กินได้นั่น
เออเอามาเนี่ยแคบหมู
เดี๋ยวกันนะ
หนูสั่งเพิ่มแล้วแคบหมูอร่อยมากแคบหมูของพี่เพนน่ะ
เนาะ
อืม หนูสั่งเพิ่ม
อร่อยอ่ะฝีมือ
มันนัว